ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะทุกคน ให้อังเปาแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะฉันจะให้อังเปาพันหนึ่งเลยเหรอ พี โอ วี มุมมองสายตาหลักมุมมองสายตาย่อยก็คือ perspective สิ่งที่ครูพูดวันนี้นะคะเป็นแค่เทคนิคพื้นฐานเป็นเรื่องพื้นๆของ พี โอ วี กับ perspective ถ้าใครอยากจะเก็บรายละเอียดแบบเอ่อเก็บเทคนิคอ่ะเอออยากได้เทคนิคพิเศษเพื่อจะเอาไปสร้างงานให้ให้สนุกยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้ครูแนะนำเป็นคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพราะว่าคลาสนี้จริงๆแล้วว่าตั้งขึ้นมาคลาสตัวเอ่อปั้นตัวละครขั้นเทพอ่ะสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการสร้างตัวละคร อย่างเช่นสร้างตัวละครซ้ำอ่ะ พระเอกกี่เรื่องกี่เรื่องอะไรนะเขียนมาสิบเรื่องอะสุขุมหมดเลยสิบเรื่องตัวโกงก็เป็นไงล่ะ character เดียวเลยสิบเรื่องเงี้ยถ้าคุณมีปัญหาบุคลิกตัวละครซ้ำสร้างตัวละครไม่ได้ไม่เป็นสร้างตัวละครไม่น่าสนใจคลาสเนี้ยแก้ปัญหานั้นโดยเฉพาะทีนี้ปัญหาเรื่องมุมมองสายตามันก็เป็นอีกแพ็คนึงอะที่ครูบอกว่าเอามาเอามาแพ็คคู่อะเอาไว้ในในคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ด้วยคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยคุ้มมากเลยเพราะว่ามีเรื่องของการสร้างโปรไฟล์ตัวละคร มีมุมมองสายตามีเอ่อไอเนี่ยอาชญาวิทยาเหตุผลที่คนทำผิดอะเวลาที่คุณอยากจะเขียนเรื่องอาชญากรรมเรื่องแรงขับของตัวโกงที่ทำให้เขาทำบางอย่างที่มันไม่ดีอ่ะเอออันเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจจริงๆครั้งนี้ครูยังสอนไม่จบแต่ว่าทันทีที่ครูคือปีเนี้ยเนี่ยไตรมาสแรกครูจะลุยเอา เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยนะคะ ซึ่ง เอ่อครูคิดว่า ครูสอนเนี่ย ถ้าครูปิดโปรไฟล์ปั๊บราคาก็จะขึ้นเลยโปรไฟล์ตัวละครอ่ะจบปุ๊บราคาก็จะขึ้นเลยแล้วก็ พี โอ วี จบปั๊บ เอ่อก็จะขึ้นราคาแล้วก็เฟสสุดท้ายก็คืออาชญากรรมอาชญาอาชญาวิทยาเหตุผลที่คนเราทำผิดอ่ะนะเป็นแรงจูงใจของตัวโกงของคุณที่จะช่วยคุณสร้างตัวโกงที่สมจริงและมีเหตุผลนะ น่ะอันนั้นก็จะขึ้นราคาเหมือนกันจะขึ้นราคาสามเฟสนะคะ ดังนั้นเนี่ยขณะนี้ราคายังเป็นราคาเดิม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ให้อั่งเปาดีไหม โอ้ยใครอยากได้อังเปาบ้าง เอางี้ดีกว่าครูให้อังเปาดีกว่าตอนแรกอ่ะครูไม่ได้คิดเรื่องให้อังเปาเลยแต่เนื่องจากว่ามันเป็นวันตรุษจีนอ่ะฉันจะไม่ให้อะไรได้ไงอ่ะให้อังเปาแล้วกัน แจกอังเปาราคาเต็มตอนนี้ เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ราคาเต็มมันเท่าไหร่อ่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครูให้ เดี๋ยวก่อนนะฉันจะให้อังเปาพันหนึ่งเลยเหรอ จริงปะเนี่ย ตายละ โอ้ยให้แบบ อ่ะให้แล้วกัน โอ้ยขนลุก ครูให้อังเปา หนึ่งพัน บาทค่ะใครที่ดูคลิปนี้นะคะแคปหน้าจอเลยแล้วก็ส่งมาให้ที่ในข้อความเพจนะคะ ลดราคาไปเลยค่ะหุยขนลุกอ่ะ ครูให้เอ่อราคาเต็ม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครูให้อังเปา หนึ่งพัน บาทนั่นคือคุณสามารถเรียนได้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ โอ้โหโชคดีของคุณมากเลยอ่ะอังเปาครูให้สิบซองแล้วกัน ครูให้แค่สิบซองเท่านั้นค่ะใครอยากเรียนคลาสนี้ค่ะวันนี้อังเปาวันนี้เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ inbox เข้ามาเลยนะ ให้ถึง ให้ถึงสิ้นเดือนให้ถึงสิ้นเออสิ้นเดือนบางคนชอบบอกครูคะเงินออกสิ้นเดือนอ่ะวันที่หนึ่ง ให้ถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะอังเปาเดียนค่ะ ให้อังเปา หนึ่งพัน บาทจำนวนสิบซองถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกหกค่ะ โอ้ยอังเปาสุดยอดแล้วอ่ะใส่ชุดแดงใส่ชุดแดงแล้วมันคึก ใส่ชุดแดงแล้วแรงมันเยอะต้องให้อังเปานะจ๊ะโอเคนะใครสนใจคลาสนี้หรือขอดูสารบัญก่อนก็ได้อ่ะครูคะสอนอะไรบ้างเนี่ยไปขอดูสารบัญถ้าใครมีตั้งไข่สารบัญอยู่ในตั้งไข่แล้วนะอยู่ด้านท้ายๆอ่ะบทก่อนบทสุดท้ายจะมีสารบัญคลาสเรียนของครูอยู่แต่ถ้าใครไม่มีหนังสือตั้งไข่ก็ขอดูสารบัญจากแอดมินได้เลยนะคะส่งข้อความไปที่เพจนะอย่าลืมนะอังเปาแค่สิบคนเท่านั้นอังเปาสิบซองค่ะ ลดคลาส เอ เอ็น ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอง โอ้ยถูกมากอ่ะถูกไม่รู้จะถูกไงแล้วว่ะนะก็ ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จอย่างมั่งคั่งและยั่งยืนและ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยสินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ค่ะรวยรวยนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย